สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แจกรหัสครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รหัส ผมขออนุญาตพิมพ์ไปเลยนะครับ พอดีผมอันนี้ พอดีผม ไม่ได้เซฟไว้ด้วยไงนี่ รหัสเป็นประมาณนี้นะครับ รหัสจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราเข้าไปเลย นี่ รหัสนี้นะ ประมาณนี้นะครับ รหัสนี้เทพ Blox Fruits นะ เทพ Blox Fruits เทพ Blox Fruits ครับเทพ Blox Fruits อีกรหัสหนึ่งครับ รหัสนี้เทพ Blox Fruits เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเลย คือเป็นรหัสที่ผมรักมาก รักทอดรหัสเก่าผม รัก ทอดหลักล้านเลย รหัสนี้เลย คือผมไม่ได้ โอเคครับแล้วก็อีกรหัสหนึ่งครับ อีกรหัสหนึ่ง รหัสนี้แหละ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือรหัสนี้ ผมก็ไม่ค่อยใช้แหละ แล้วผมไม่เทพ Blox Fruits ด้วยไง